ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เพื่อนคุยกับเพื่อนหน่อยเราเดี๋ยวเราไป
อ่านคอมเมนต์แล้วกัน
ซิ่งกันต่ออ่านคอมเมนต์5 นาที
เธอเก่งมากขอบคุณครับ
วันนี้พี่นิชคุณหล่อมากเลยไม่ผมจะบอกให้ก่อนว่าพี่นิชคุณเราเนี่ยเขาเล่นดนตรีเก่งมากเลยนะครับ เขาเล่นดนตรีแบบน่าจะเป็นเครื่องดนตรีของเกาหลีอะตุ้ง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 แบบสุดยอดเลยคือเขาเก่งเก่งจริงๆด้วยแล้วก็หน้าตาคือแบบหล่อมากๆจริงๆด้วย
อืม อืม
นั่นแน็กส่องมานานแล้ว
ส่องมาถึง
ส่องนะส่องดู message กันบ่อยมากเลย
อ๋ออ๋อโอเค
พี่เขาน่ารักมากนะครับผม ไหนให้จิน
จิน
โอ้อย่าไปเข้ากับจินเลยเด็กอยู่เดี๋ยวบินทั้งคู่
ทำไมอะ
ทำไมพี่จินเขาโหดมากพี่อาเธอร์
โหดยังไงอะ
โหดเลยแหละ
โหด
เรานี่คือแบบกิ๊กก๊อกเลยถ้าเจอพี่จินอ่ะ
กิ๊กก็คืออะไร
ช่องเราอ่ะอาจจะบินได้ ขนาดแค่นั้นแน็กเนี่ยเข้าไปกับพี่จินแป๊บเดียวเนี่ยเกือบบินไอ้เกือบบินอ่ะไม่เท่าไหร่พี่จินอ่ะพาแน็กไปทัวร์จีนเข้าใจป่ะ
ทัวร์จีนแต่นักนั่นอยู่
ใช่พานันแน็กเนี่ยไปทัวร์เข้าไปทัวร์จีน นันแน็กอ่ะเกือบแล้ววันนั้นอ่ะนันแน็กอ่ะไม่ได้ไลฟ์ต้องรีบตามเข้าไลฟ์เลยกับอาเธอร์
ก็คือ
พอจินอ่ะไม่มีใครกล้าเข้าไปกับจินแล้ว
อืม
เข้าใจปะ
จินดูอยู่ไหม
พี่จินอ่ะ
พี่จินอ่ะ
พี่จินใจร้ายมากนันแน็กบอกว่าขอไปเจอ แบบ This is Spartan พี่จินพาเข้าไปวันนั้นใส่ชุดสโนไวท์ด้วย
สโนไวท์
พาเข้าไปเจอ พี่สาวๆ
อ่า
คนประเทศจีน
อ่า
ตายเลยหนีออกมาไม่ได้อาเธอร์ ต้องรีบไปไล่กับพี่กามินเลย
อืมโอเค
จินโดนดุไปด้วยแต่
ใครโดดใครดุ
พี่จิน
ใครดุพี่จิน
แต่มัน ไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่พี่จินเขาไม่รู้สึกอะไรหรอก วันนี้จินโหดมากพี่จินนี่คือจินวอนบิน
จินวอนบิน
บิน3 วันไลฟ์3 วัน ช่องบิน
โอเค
ไม่กล้าไปหาพี่จินนะครับพอไปหาพี่จินปุ๊บเดี๋ยวช่องบิน
เด็กชายอาบน้ำ
หรือเราไป PK กับพี่จิน1 เกมพอไม่เอาหรอกเกรงใจเขาเดี๋ยวค่อยเจอ เพียเธออายุไหร่21
21 ใช่ใช่
โตแล้วไปขอบคุณทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่
โอเคเดี๋ยวถ้ากับเดี๋ยวแน็กไปทำงานก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่อ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวแน็กร้องเพลงดาวแบบสดๆทีนึงก่อน เริ่มไงวะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้กลายเป็นใครสอนใครไม่รู้ เมื่อกี้เขาเริ่มร้องไงนะ เต่าล้านตัว
เต้าลำตัว
พอฟังเต่าล้านตัวไปปุ๊บลืมต้นฉบับไปหมดเลยนะครับผม
โอเค
หากคืนนี้พี่จะร้องโชว์ดิ
หากคืนนี้
มีดาวอยู่ล้านดวงฉันขอได้ไหมสักดวงช่วยฟังฉันทีเต้นให้หน่อยเพราะว่าคืนนี้
ให้เต้นตรงไหน
ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สุดๆเลยจิตใจมันอ่อนไหว
เต้นท่าอะไรเดีย อ่ะโยก
อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง กับคำพูดวันนี้เพราะอะไรวะ
เพราะ
ไปจำแต่เต่าหมดแล้วตอนเนี้ยเพราะฉันเพิ่งบอ
คืนนี้ มีเต่า
กรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจเรื่องพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข
เอ้ยใส่หมวกก่อนด้วย
หรือแสนเศร้าจึงวอนขอจินไปช่วยบอก เธอเต้นไม่เข้าจังหวะเลยแต่จ้าบมากเลย
ใช่ จับมาก
ขออนุญาตพาไอตัวเล็กไปทำงานก่อนนะครับผมหล่อมากครับเป็นเรื่องตกกะปินะครับวันนี้หล่อมากนะครับผม
คนโตปีก็ลอยงั้นแหละ
มาเก๊กหล่อก่อนไปเลยขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยคืนนี้ขอให้ทุกคนไปดูพี่กามินกันต่อนะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับขออนุญาตไปทำงานก่อนขอบคุณครับผม
บ๊ายบาย
อย่าลืมไปติดตามพี่นิชคุณกันด้วยนะครับน่ารักมากเลย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ